สวัสดียามเย็นค่ะ เวลาสองทุ่มครึ่งจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ วันนี้ เอ่อ มาฟังเสียงจิ้งหรีดในสวนผัก ร้องตอนกลางคืนค่ะทุกคน โอ้ยเสียงธรรมชาตินะ เสียงจิ้งหรีดค่ะ เสียงหมาบ้านข้างๆด้วย สองทุ่มครึ่งแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มืดนะคะ ดูสิ ยังแจ้งจ่างป่างอยู่เลยทุกคน นี่นะคะ สว่างจ้าเลยเนาะ พอดีก็มาปลูกผักค่ะ นี่ ปลูกผักที่เป็นต้นนะคะ ที่ต้นที่ซื้อมา ก็มาขุดจอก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  <laughs> ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมาก ไม่ต้องรอสามี อันไหนทำเองได้ก็ทำเองเลยค่ะ ทุกคน ถ้ารอสามีมาช่วยนี่คงสัปดาห์หน้าก็ไม่ได้ปลูกเนาะ ในขณะที่สวนข้างๆโน้นก็ปลูกเสร็จแล้วนะ ของเรายังเพิ่งจะเริ่มต้นเอง แต่ว่าก็ผักต้นไหนที่เป็นแบบเป็นต้นๆนี้นะคะ เช่นอันนี้ก็ อันนี้ก็พริกนะคะ ทุกคน พริกซื้อมาแล้วแม่ลินก็เด็ดยอดมันออกในกระถาง ปลูกไปสองสี่หกแปดต้นค่ะ แปดต้น ส่วนอันนี้ก็เป็นผักชิกอเรียค่ะ ผักกาดขม นี่ชิกอเรียก็แปดเก้าต้นค่ะ ใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าต้น อันนี้ก็เป็น เอ่อ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ หน่อไม้ฝรั่งปลูกไว้ปีที่แล้ว นึกว่าไม่รอดแล้ว สุดท้ายก็ปีนี้เกิดขึ้นมาแล้วค่ะ น่าจะติดแล้วล่ะ น่าจะอยู่ได้แล้วล่ะ ปีหน้านี่คงน่าจะเกิดอยู่เนาะ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ปีที่แล้ว เออว่าจะหาเชือกมาผูกเนี่ยให้มันติดเสานะ จะได้ไม่ล้มเวลาลมพัดเนี่ย ต้นนั้นเริ่มล้มแล้วค่ะ ก็ลืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนนะ วันนี้ปลูกผักเสร็จก่อน มารินก็มาปลูกตอนเย็นๆนะคะ ค่ำๆเนาะ มันจะได้ไม่โดนแบบว่าตอนกลางคืนมันจะได้โดนน้ำหมอกไง แล้วมันจะไม่ไม่ตาย ถ้าตอนปลูกตอนเช้านี่ เพราะว่าช่วงนี้แดดมันแรงค่ะ ก็เลยกลัวผักตายก่อน ก็เลยต้องมาปลูกตอนค่ำๆนี้ ตอนมืดเอา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยหาไอ้ที่กันแดดมาให้เขาค่ะ ตาข่ายกันแดดมาใส่ ส่วนอันนี้ก็เป็นแปลงรอดตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็เก็บไว้เหมือนเดิม อันนี้เป็นผักร็อกเก็ต อันนี้ก็เป็นใบพาสลีย์ค่ะ วันนี้ปลูกผักไปสี่ชนิดเนาะผักไอ้นี่ ชิกอเรียผักกาดขมแล้วก็พริกนะคะ แล้วก็มีผักกาด แก้วตรงนี้นะผักกาดไอ้นี่ ผักสลัด สลัดแก้วตรงนี้ที่เป็นกอใหญ่ๆสลัดบ้านเราค่ะนี่ เก้าต้นนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสลัด สีม่วงสีน้ำตาลเนี่ยค่ะ ก็เก้าต้นเหมือนกัน วันนี้น่าจะปลูกแค่นี้ เพราะว่ามันจะมืดแล้วค่ะเนี่ยตอนนี้มันก็ สองทุ่มสามสิบแล้วเนาะ ส่วนตรงนี้ยัง พื้นที่ยังเหลืออยู่เดี๋ยวแม่ดินก็จะมาปลูก เอ่อ อะไรนะหอมหัวใหญ่ ปลูกถั่ว ปลูกหอมหัวใหญ่ปลูกถั่วแล้วก็สลัด สลัดแล้วก็ ตรงโน้นก็ยังมีมะเขือเทศอยู่ค่ะ ยังมีมะเขือเทศที่ยังไม่ได้ปลูกเนาะ หอมหัวใหญ่สลัดแล้วก็เป็นมะเขือเทศ อุ้ย หอมหัวใหญ่สลัดแล้วก็ถั่วมะเขือเทศ โอ้พื้นที่ไม่พอแน่ๆเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปลูกถั่วฝักยาวค่ะตรงนี้ ถั่วฝักยาวแล้วก็ บวบไอ้ฟักทองค่ะตรงนี้ที่เป็นค้างๆเนี่ยนะ ค้างไม้ที่ทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะก็ยังทนทานอยู่นะ ยังแน่นอยู่ค่ะ ยังแน่นอยู่ นี่ ค้างไม้ค้างผักดิฉัน ปีที่แล้วก็ฟักทองไปเจ็ดแปดลูกนะคะ พื้นที่มันเหมือนมันจะไม่พอเลย ยิ่งปลูกยิ่งมันค่ะยิ่งปลูกยิ่งอยากจะปลูกเยอะๆเนาะ ส่วนด้านหน้านี้ก็ไว้ปลูกบวบฝรั่งค่ะตรงนี้ สักสี่ต้นสี่ต้นนี้ก็กินไม่ทันค่ะเวลาเขาเกิดมาเยอะๆนะ ก็แตกลูกเยอะๆเนี่ยกินไม่ทันหรอกค่ะทุกคน เนี่ยวันนี้ก็ปลูกประมาณนี้นะคะ <laughs> บรรยากาศเย็นๆจะได้ ผักตอนกลางคืนเขาจะได้สดชื่นค่ะ นี่นะคะบรรยากาศโดยรวมสำหรับวันนี้ค่ะ สองทุ่มครึ่งแล้วยัง สว่างอยู่เลย เสียงนกร้องเสียงจิ้งหรีด ริดริงเรไร กล่อมพลึกไพลกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกลิ่งกริงกรุง ที่คอควายเนี่ยนะคะก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่นะถั่ว ถั่วนี่เป็นถั่วค้างนะคะทุกคนอารัมปิกาได้แปลว่าถั่วมันต้องทำค้างให้มัน หนึ่งเมตร ถั่ว ส่วนอันนี้ก็เป็นสลัด อุ้ย โหระพาก็ยังมีอยู่ โหระพาด้วย นี่ก็เป็นหอมนะคะ หัวหอม อันนี้ก็เป็นถั่ว ถั่วแขก อันนี้ก็สลัดยังเหลืออยู่สามสี่ห้าอย่าง หกอย่างเลยยังไม่ได้ปลูกค่ะ หกอย่างเจ็ดอย่างกับอันนี้ด้วย ฟักทอง ฟักทองน้ำเต้า เจ็ดอย่าง มะเขือเทศด้วย แต่ว่าพื้นที่นี่เหมือนจะหมดแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่รินก็ตรงไหนว่างก็เสียบเสียบลงไป เดี๋ยวมันก็รอดเองเลยค่ะทุกคน อืม อากาศดีๆนะวันนี้ หญ้าก็ยังไม่ได้ตัดเลยค่ะ สามียังไม่ได้ตัดหญ้าเลย วันนี้ก็วันแรงงานเนาะ แกก็หยุดงานก็ไม่ได้ทำงาน ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแกน่าจะมาตัดหญ้า เพราะว่ามันยาวมากเลย ครึ่งแข้งเลยค่ะ หญ้าตรงเนี้ย ส่วนโรสแมรี่ดิฉันนี่ก็งามงามค่ะทุกคนดูสิ นี่ โรสแมรี่ใบงาม ดอกงามมากเลย สีม่วงเต็มต้นเลย แทบจะไม่มี แทบจะไม่เห็นใบเลยนะ เพราะมันเป็นสีม่วงเต็มหมดเลยค่ะ โอ้ย สะระแหน่ก็ยังไม่ขึ้นเลย สะระแหน่ปีนี้เหมือนจะไม่ขึ้น ตรงนี้มีแต่ มีแต่ฟันสิงโตขึ้นมาแทนค่ะทุกคน ไหนๆก็มาปลูกผักยามเย็นๆ แล้วก็ถ่ายเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามดูด้วยกันนะคะ บรรยากาศ เอ่อ บนภูเขายามเย็นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ฟังเสียงจิ้งหรีดไปด้วย อันนี้เป็นดอกไม้ของคุณย่านะคะ เป็นไอริสสีม่วงนะ ถ้าตัดหญ้าออกนี่มันก็จะสวยตรงนี้ หญ้ามันท่วม ส่วนตรงนี้ก็เป็นทิวลิปนะคะ สีแดงๆเนี่ย เป็นทิวลิป โอ้ เริ่มมืดแล้วค่ะทุกคน ดวงจันทร์อยู่บนโน้นเลย โอ้ ใครทำอะไร เสียงดัง เด็กเล่นกัน โน่นค่ะดวงจันทร์ ดวงจันทร์วันเพ็ญ นี่พอลงมาข้างล่างนี่เริ่มมืดแล้วนะคะ จอบก็อยู่ตรงนี้เอง <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องมาปลูกผักเพิ่มค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ